ครับวันนี้จะมาถอดโช้ค MSX ครับสำหรับโช้คหัวกลับนะครับ ว่าถอดกันยังไง เรามาดูกัน
ไฟเซอร์ตั้งแต่บริการฉีดวัคซีนเข็ม
ดับแรกเลยครับ แงะตัว
ใจของผู้
ซีลกันฝุ่นออกครับ
บริการต้องแจ้ง
พอแงะซีลกันฝุ่นออกปุ๊บมันจะเจอกิ๊บตัวนี้เลยครับ กิ๊บตัวล็อกซีลโช้คครับ งัดออกเลย
อยู่ที่โซนประตู2เพื่อป้องกัน
พอออกแล้วแล้วก็ถอดน็อตด้านบนออกเลยนะครับ แล้ววิธีการเอาซีลออกบางคนก็ยังไม่รู้นะครับอันนี้สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ เสร็จแล้วครีมจับหรืออะไรก็ได้ครับแล้วก็เอาหกเหลี่ยมออก พอออกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เทน้ำมันออก พอน้ำมันออกหมดแล้วครับกระแทกออกเลยทีนี้ วิธีการเอาซีลออกนะครับ ต้องกระแทกอย่างเดียวครับถึงจะออก มันก็จะออกยากๆหน่อยนะครับ กระแทกออกเลย จะออกให้หรือเปล่านะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายครับงานนี้ โอ้ยังไม่ออกครับเอาโหกระแทกออกแล้วนะครับพอออกแล้วแต่ตอนใส่ซีลนะครับมันจะใส่ยากหน่อยนะครับถ้าใครมีเครื่องมือ พิเศษมันก็จะใส่ง่ายครับแต่ผมก็มีอยู่นะครับเป็นเครื่องมือแบบสำหรับใส่ซีลโดยตรงเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้แหละ